างานทำ ดีไหมม่วนไหม <chuckles> เอาน่ะเอาน่ะเดี๋ยวจะทำให้เดี๋ยว
でも言ってた。
มีความพยายามมากๆสาวเมืองแป้
今、関係者との間で何かトラブルが
<chuckles> คนน้องขอนไม้เขาชอบฟังร้องเพลงอ่ะ ก็พวกชอบคน
中松さんは昔は優秀なクリエイターだったんです。
ป้าบัวคนเดิมสวัสดีค่ะ
でも正直最近は時代と合わなくなって立ち上がって。
เมือง พี่รันเป็นคนแพร่เขาเรียกคนแพร่แห่ระเบิด
まあ本人もそれに苛立ってたのか、
คนแพร่เขาจะมีพวกซอเขาเรียกซอเขาซอ
同僚の頃と揉め事が多くて。あなたとは？は？同期でライバルだったでしょ。
อ้าว
追い出し部屋のことも聞きました。
พี่รันหนูเป็นสาวล่อง
追い出し部屋って。
อ้าว พี่รันเป็นคนจังหวัดแพร่นะพี่รันหนูเป็นสาวล่อง
よく考えたことしてください。我々は
ล่องซอเจ้าอยู่ในเวียงเจ้าอ้าวเหรองั้นก็เป็นคนแพร่สิ
殺人事件だと思って捜査してます。まさか私、
ชอบคนใจดี อ้าวเจอคนแล้วเนี่ยพี่
疑われてるんですか？違う。
เจอแล้วเนี่ยน้องขอนไม้ชอบคนใจดี
考えてくださいよ。
น้องขอนไม้ก็เจอแล้วเนี่ยคนใจดีเนาะ
競争に負けた側が恨むのならともかく、
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะที่เข้ามากดติดตามพี่รัน
勝った側が恨み続けます。ましてや殺すなんて。
ให้ดันให้ถึง 40ไลค์หน่อยนะคะ
それは
ตอนนี้39ไลค์ค่ะ39ไลค์ขอบคุณมากค่ะ
敬つかぬことを伺いますが、
ใกล้โรงเรียนเทคนิคแพร่
名簿はないでしょうか。
อ้าว เป็นคนแปร่ก็ลูกชายก็เรียนเทคนิคแพร่
中松さんのいなくなったのは、
ลูกชายพี่รันก็เรียนอยู่เทคนิคแพร่ตั้ง
この広告の中の文書の案件だと聞きました。
เหรอเป็นคนแป้เป็นคน
それはそうですが、
จังหวัดแป้เหมือนกันเนาะ
なんで中松が持ってたかはご存じないと。
สรุปเป็นคนนาคเป็นคนจังหวัดแปร่เนาะ
もう一つ、中松さん。昨日誰かと会議をしてたようなんですが、
พี่รันก็ <coughs> ดันพี่รัน <chuckles>
その中の会議室取ったのあなただ。
ขอบคุณค่ะ นี่ต้องกดตรงนี้ดันพี่รันใช่ไหม
そうなんですか。
<chuckles>
業務上の
ขอบคุณมากเลยขอบคุณค่ะแต่หนูไม่ได้ไปอยู่แพร่มานานแล้วมาอยู่กรุงเทพได้20ปีแล้วค่ะอ๋อ
代行をさせていただきます。企画書を送った時、明らかに動揺してましたよね。
เมืองแพร่ก็ตอนนี้น่าอยู่นะบ้านเราอ่ะจังหวัดแพร่น่าอยู่มากเลย
見てください。
เจ้าอู้กำเมืองก็ได้เจ้า
ホチキスの跡、穴はテープの上から開いています。
พี่รันว่า
すなわち、ホチキスで留めたままつなぎ合わせた跡ということになりますね。
พี่รันไม่อยู่ที่กรุงเทพพี่รันอยู่ อู้ภาษาญี่ปุ่นก็ได้เจ้านั่นเห็นไหม
つまり中松さんは他にも何か持ってた。
ภาษาญี่ปุ่นก็ได้เห็นไหมได้หลายภาษาด้วยเห็นไหมล่ะ
そう。考えると動揺する理由があるのかもしれませんね。
น้องขอนไม้ก็รู้จักนาคใช่ไหม ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ ก็ไปเดินดู ไปก็เดินไปถูกแล้วค่ะมันเปลี่ยนไปเยอะ
部長どうでした？
จังหวัดแพร่เปลี่ยนไปเยอะเลยแล้ว
とおっしゃいますと？
มันโอเคอะมันไม่มีโจรผู้ร้ายอะ
このことどう思ってるのかなって。
พี่รันว่าบ้านเราอะมันไปไหนก็สะดวกสบายอะพี่รันก็เหมือนว่าจังหวัดแพร่เหมือนประเทศญี่ปุ่นนะหนูจบนารีรัตน์อ้อ อันบ้านร่องกวางเนาะโรงเรียนร่องกวางเนาะนารีรัตน์
1枚しかないのにホチキスで留めてあります。
นารีรัตน์แพร่เดี๋ยวที่ร่องกวางนะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก เดี๋ยวพี่รัน
の位置もぴったり一致してますね。この2 枚がセットだ。
ลงไลฟ์ก่อนนะคะ แล้วไงเดี๋ยวดึกๆแล้วค่อยเจอกันขอนไม้ขึ้นนะ เดี๋ยวพี่รันจะ
これは西島プロデュースの請求書ですね。
รู้ครับเมื่อก่อนผมอยู่จังหวัดตาก อ๋อ
CM 用空撮予算として1000万円。こっちは制作会社の請求書。
โอ้ นี่มาใหม่นะเนี่ยขอบคุณค่ะหัวใจมากดไลค์พี่รันแล้วสิโอ้
空撮撮影点数として10万円。
นี่เข้ามาใหม่เรื่อยๆเลย
ということですね。
โอ้
さあ、
เห็นไหมพี่รันได้ FC ใหม่เยอะเลยเห็นไหม
ちょっと見る限り、クライアントの西島プロデュースには撮影予算として1000万円を請求しておきながら、実際に使用したのは10 万円で買い取った既存の映像というふうにも取れますかね。
เมื่อกี้ เป็นภาษาอังกฤษตัวอะไรนะ จ้า มะตะแน พีชีนี่มันเป็น
要は水増し請求とするでしょう。100万円。
ตอนนี้มาตาแนเหรอ ขอบคุณค่ะ FC ใ หม่ขอบคุณค่ะ
これ請求
ผู้ติดตามใหม่ค่ะ
としてるんですよね。
ขอบคุณมากค่ะ
まさか。
ขอบคุณมากนะคะ
会社に知られたら大問題だ。
รู้สึกว่า
じゃあ、田川部長どうした
มีคนเข้าพี่รันว่าตอนพี่
長さんはこのことを告発しようとしていたのではありませんかね。
รู้สึกจะ คน ติดตามพี่รันใหม่เข้ามาเยอะเลย
どこかで破棄された資料を集めたのだとしたら、テープで貼り合わせてあったことも
ขอบคุณมากนะคะ ก็ขอนไม้ไปบอกเหรอจ้าขอนไม้เห็นไหมสายดันป่าดันขอนไม้ขอบคุณมากค่ะ
ない気も。関うん。
ป่าดันนะนะคะสาวขอนไม้ขอบคุณค่ะ เก่งเนาะป่า ขอนไม้เขารู้จักคนไทยเขากว้างเนาะ
我々に借りますんで、お帰りください。
พี่รันทำคลิปสอนทำอาหารญี่ปุ่น
では。
พี่รันเมื่อกี้พี่รันก็ทำนะต้นๆนะพี่รันทำอาหาร คลิปต้นคลิปอ่ะพี่รันก็ทำอาหารนะคะมนตรีไอเดียสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะพันซับ วันนี้ก็เข้าไปกดค่ะเข้าไปกดเป็นกำลังใจให้
まるで猿山だ。どいつもこいつも登りたがる。